สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะทุกท่านเรากลับมาอีกแล้ว Hello I'm back นะคะ
<chuckles>
ก็ต้องบอกว่าอยู่กับพี่โสภณ สุภมั่งมี ซึ่งปีนี้ได้ข่าวว่าจาก status เร็วๆนี้ว่า หวังว่าจะมีหนังสือออกหลายเล่มนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องหมี
ใช่ครับ
Infinity Podcast เจ้าเดิมจ้า
เดือนหน้าออกอีกเล่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตามงาน จะออกอะไรทุกเดือนเนาะมันจะอะไรขนาดนั้น
เอาเวลาที่ไหนไป
<chuckles>
ทำงานเนี่ยพี่เอ้ยพี่ฝากทิปไว้นิดนึง tips and trick สำหรับคนอยากแบบ super productive
เพิ่งเขียนเรื่องการ multitasking ไป เหมือนคล้ายๆกับว่าการ multitask ที่ทำได้จริงๆอ่ะ มันทำยังไงอะไรเงี้ยครับ น้องหมีเคยได้ยินคำว่า multitasking ถูกไหม
อ่ะแน่นอนทุกคนน่าจะคุ้น
เนาะทุกคนได้ถ้าย้อนไปสัก10ปีก่อนมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นทักษะหนึ่งอ่ะที่คุณต้องเขียนไว้ในเรซูเม่ของตัวเองอ่ะใช่ป่ะจำได้ไหมสมัยก่อนมันจะมีประมาณเนี้ยแบบสามารถ multitasking ได้สามารถทำงานได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอ มาถึงยุคปัจจุบันอ่ะมัน แบบ มันเป็นคำที่ค่อนข้างทาบูนิดนึงอ่ะคือเรารู้แล้วว่ามนุษย์เราอ่ะไม่สามารถที่จะ multitasking ได้ ถูกไหมเพราะว่าเวลาเราทำงานไปแล้ว notification เข้ามา น้องหมีสติแตกวะ
แบบว่าทำแล้วมี notification จากใครคะต้องบอกก่อน
ไม่คือแบบอาจจะมีอะไรเด้งเข้ามามีโทรศัพท์เข้ามาหรือว่ามีแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วว่ากว่าที่เราจะกลับไปที่
อ๋อ
main task ของเราได้อะมันใช้เวลานานมาก
ต้องบอกว่าหลายคนเป็นแต่ว่า แหมหลายคนก็อาจจะไม่เป็นอ่ะครึ่งครึ่งแล้วกันครึ่งครึ่ง
คือเขาบอกว่าโดยสถิติแล้วอะจะใช้เวลาประมาณ23นาทีกว่าเราจะกลับไปโฟกัสที่งานเดิมได้
ได้ไหม โอ้โห
เหมือนคล้ายๆกับพอมันหลุดไปปุ๊บอะแล้วเราก็จะแบบเวิ่นเว้อแป๊บนึงอะ แล้ว กว่าจะกลับไปที่โฟกัสที่งานเดิมที่เรากำลังทำอยู่ณเวลานั้นอะได้อะมันจะใช้เวลานานมากเนาะmultitasking ก็เลยกลายเป็นเหมือนคล้ายๆกับสิ่งที่ steal our focus ละกันก็คือแบบเวลาผมอ่านหนังสือนี่แหละ stolen focus นะครับ แล้วก็เขาก็บอกเรื่องประมาณนี้มาก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเวลาเราเจอ notification เจอดึงเจอดูดอะไรเงี้ยครับเราจะทำให้โฟกัสของเราเนี่ยเสียนะครับผมงานที่เคยทำอยู่ flow อยู่อะไรเงี้ยครับมัน จะหายไปนะครับแต่ว่าผมมีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้ก็คือ multitasking ที่ทำได้จริงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะก็คือการ จัดการ งานหลายๆด้านในชีวิตสลับกันแต่
อืม
อย่าทำพร้อมๆกันนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วกันโอเคเอาผมเอาของตัวเองแล้วกันนะครับ
อืม
คือของผมเนี่ยด้วยความที่บริษัทเนี่ยมันไม่ได้มี เวลาฟิกเข้าตายตัวเนาะก็คือผมบางทีปกติผมก็เข้าแบบเข้างาน 8 โมงอะไรเงี้ยครับ ก็แบบบางทีก็เลิก 4 โมงหรือว่าอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบเข้างาน 10 โมงเลิก 6 โมงทุ่มนึงอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เราใช่ไหม แต่ว่า เราเนี่ยอย่างผมอะผมก็จะตื่นเช้าหน่อยเนาะสักแบบก่อนเข้างานสักประมาณสัก 3-4 โมง 3-4 ชั่วโมงอย่างเช่นแบบวันเนี้ยผมจะเข้างาน 10 โมงอะไรเงี้ยผมจะตื่นประมาณแบบ 4-6 โมงอะไรเงี้ยครับ6 โมง 7 โมงไม่เกินอะไรแบบนี้ออกกำลังกายสักหน่อยนะครับทานข้าวเช้าแต่งตัวไปทำงานเนาะ ระหว่างทำงานก็ลองใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Pomodoro ไปด้วยเนาะ Pomodoro ก็เป็นเทคนิคที่ทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาทีทำไป 4 ช่วงแล้วก็พักยาวประมาณ 15-30 นาทีนะครับ เอาใหม่นะทำงาน 25 พัก 5 โอเคแล้วก็ทำ 4 ช่วง
พักห้า ห้า อ่า
ทำ4ช่วงติดกันแล้วก็พักยาว30 นาที
โอเค
ครับผมก็คือตอนเช้าเนี่ยผมจะทำได้2 session แล้วกันคือ1 session มันจะมี4ช่วงเนาะ ตอนเช้าเนี่ยจะทำได้2 session ตอนบ่ายก็จะทำอีก2 session ก็คือวันหนึ่งประมาณ4 session นะครับซึ่งเป็น flow ประมาณนี้เนาะตอนเช้าก็จะทำงานที่ยากๆก่อนนะครับงานที่แบบไม่อยากทำให้เสร็จก่อนเที่ยงเนาะงานที่แบบ ไม่อยากทำอ่ะทำให้เสร็จนะครับก่อนเที่ยงแล้วคือแบบมันจะเหมือนแบบ accomplish เลยคือแบบวันนั้นนี่คือเป็นวันที่ดีมากนะครับช่วงพักเที่ยงนะครับก็พยายามอย่าทานข้าวที่โต๊ะทำงานนะครับบอกเลยว่าการเดินไปทานข้าวการไปเดินอ่ะออกไปทานข้าวหาอะไรทานข้างนอกอะไรเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าการนั่ง ทานที่โต๊ะมากๆนะครับ แล้วก็ได้ขยับร่างกายด้วยเนาะหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินนะครับแล้วก็จะพักอ่านหนังสือประมาณ30นาทีผมจะกินประมาณ30นาทีแล้วก็พักอ่านหนังสือประมาณ30นาทีเนาะ ระหว่างเนี้ยก็จะหยิบงานเสริม ห
อือฮึ
ลังจากอ่านหนังสือเสร็จนะ
อืม
ก็จะหยิบงานเสริมก็คือแบบงานที่อาจจะเป็นแปลหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามมาที่เราทำอยู่หรือว่าถ้าสมมติเป็นคนอื่นที่แบบอยากจะมี side hustle หรือว่างานอาชีพเสริมอะไรเงี้ยครับทำตรงเนี้ย1ชั่วโมง นะครับ ทำตรงเนี้ย1ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับมาทำงานประจำช่วงบ่าย อารมณ์ประมาณแบบบ่าย 2อะไรเงี้ยครับกลับมาทำงาน ตรงเนี้ยควรเป็นงานรูทีนนะครับไม่ต้องโฟกัสมากเหมือนตอนเช้าเปิดเพลงฟังไปด้วยกาแฟสักแก้วก็ได้นะครับผมตรงเนี้ยงานรูทีนเป็นงานที่แบบทำซ้ำๆทำเหมือนเดิมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างมีรูทีนเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็ เวลาขับรถกลับบ้านหรือว่าแบบนั่งรถไฟหรือว่าอะไรเงี้ยครับกลับบ้านก็ฟังพอดแคสต์หรือว่าฟังหนังสือเสียงนะครับไปด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำ พอถึงบ้านเนาะก็หาคอร์สเรียนนะครับ เพิ่มทักษะตัวเองหรืออาจจะเรียน สิ่งที่เราสนใจอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ตรงเนี้ยผมก็จะเป็นหาหนังสืออ่านนะก็คือแบบถ้าสมมติว่าไม่ได้มีคอร์สเรียนที่เรียนอยู่เนี่ยผมก็จะอ่านหนังสือประมาณนึงหรือในจังหวะนั้นอ่ะถ้าสมมติว่ามีงานเสริมที่เราอยากจะทำก็ทำตรงนี้ได้นะครับหรือใช้เวลาตรงนี้อีก1ชั่วโมงเนี่ยกับ ครอบครัวนะครับกับสิ่งที่กับคนที่เรารักนะครับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะครับอาจจะเล่นกับหมาเล่นกับแมวอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็พยายามอย่านอนดึกเกินนะครับผมก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับซึ่งตรงเนี้ย เป็นวันที่ productive มากแล้วก็นอกจากเราจะได้ทำงานหลักแล้วนะครับเต็มที่ได้ทำงานอดิเรกไปด้วยนะครับผมได้ทำงานเสริมได้พัฒนาตัวเองและได้ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยนะครับแถมยังมีเวลาให้เพื่อนแล้วก็ครอบครัวด้วยนี่คือวันที่แบบยอด productive multitasking ที่คุณจะทำได้เลยนี่คือ tips ของผมแล้วกันครับผม
มันแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วมันเหนื่อยไหมคะสงสัย
ไม่นะคือผมเป็นคนที่ชอบ
เนาะ
routine ครับน้องหมี
อ่า
ใช่ผมเป็นคนที่ชอบ routine ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้ามัน out of routine ปุ๊บอะจะเป็นอะไรที่แบบโอ๊ย ฉันไม่ชอบเลยอะไรประมาณนี้ครับเหมือนคล้ายๆกับเฮ้ยคือถ้าสมมุติไม่ได้วางแผนไว้อะ มันจะเป็นอะไรที่ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจว่าฉันควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ไม่ได้น้องหมีเข้าใจเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมเป็นคนที่แบบชอบวางแผนไปในอนาคตว่าฉันอยากจะทำอะไร1 2 3 4อะไรเงี้ยครับเออ แต่อันนี้คืองานนะงานวันประจำแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นวันหยุด หรือว่าวันตอนที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับจะไม่ชอบวางแผน
อืม
เออเพราะรู้สึกว่า ชอบ explore สิ่งที่คือสิ่งที่แบบเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะมันเป็นสิ่งที่แบบสนุกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันเป็นวันปกติทั่วไปอะผมจะรู้สึกว่า ผมอยากจะมีสล็อตเวลาที่แน่นอนแล้วก็มั่นคงเพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะจัดตารางเวลาของตัวเองได้ถูกต้องแล้วก็ด้วยความที่เรามีความรับผิดชอบเยอะด้วยมั้งเราก็เลยต้องพยายามทำให้มันแบบมีตารางที่ชัดเจนนะครับใช่
อ่ะ
อือฮึ
ประมาณนี้นะคะผู้ฟังที่
อา ประมาณนี้นะครับลอกสูตรได้ลอกสูตรได้
นะคะอันนี้ต้องบอกว่าควรจะปรับสักนิดเพื่อตัวเองเนอะอย่าเรียกว่าแบบต้องเรียกว่าสูตรใครสูตรมันดีกว่า
ใช่ คือต้องบอกว่าทุกคนมีสูตรที่ต่างกัน
ความเหมาะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าสูตรของผมไม่ได้เหมาะกับทุกคน ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องแบบทำหนักขนาดนี้หรือว่าต้องแบบต้อง productive อะไรขนาดนี้นะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือหาสูตรของตัวเองให้เจอ นะครับหาสูตรของตัวเองให้เจอหาสิ่งที่ work กับตัวเองแล้ว ค่อยๆค่อยๆปรับมันเอออันนี้ work เว้ยแบบบางคนแบบชอบตื่นมาแล้วก็แบบเขียน journal อะไรเงี้ยครับผมไม่ได้ทำนะ เออผมเคยลองทำแล้วก็ไม่ work กับตัวเองเออบางคนก็ work คือแบบตื่นมาแล้วเขียน journal บางคนก็ ชอบตื่นมาแล้วแบบอะนั่งดื่มชาฟังเพลงทำวิดีโออะไรเงี้ยครับคือแบบมันแล้วแต่คนอะน้องหมีอะน้องหมีเป็นไงอะ routine มี routine ไหม
อืมจริงๆก็ไม่ค่อยแปลกมากเลยทั้งที่งานนะดูเหมือนเป็นงานออฟฟิศเหมือนกันนะคะทุกท่านมันน่าจะ
อืม
routine เนาะแต่ว่า เราใช้ชีวิตอันนี้อาจจะไม่ดีจะบอกทุกท่านตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วกันคือเราใช้ชีวิต
<laughs>
ตามตารางปฏิทินกิจกรรมเพราะว่าแต่ละวันไม่ต้องคิดอะไรเลยพี่ เขาจะบอกมาแล้วว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเช่นซึ่ง
อืม
การประชุมจะบ้าตายรายวัน9 โมงประชุม11 โมงคุยกับคนนี้เที่ยงคือเขาจะแบบเหมือนมีทีมไม่ใช่ทีมแบบก็จะมีเลขาเนาะเขาจะเป็นเลขาของคณบดีเขาจะลงตารางสำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แค่ดูเพราะนั้นน่ะแต่ละวันน่ะกิจกรรมมันจะไม่ซ้ำนะ
อืมเหมือนเขาจัดตารางมาให้อยู่แล้ว
คืออยากนั่ง ใช่แล้วเราก็จะมีคิวแทรกคิวอะไรเงี้ยซึ่งก็เราก็จะรีบบอกสมมติมีคิวแทรกก็จะแบบปุ๊บ แต่มันก็ข้อดีอะค่ะก็คือเหมือนเราพอจะรู้ตารางคร่าวๆของเราบางตารางเนี่ยชอบมากสมมติตำแหน่งเราเนี่ยการประชุมเขามีล่วงหน้าเป็นปีนะพี่
อืม
ทั้งปีนี้ประชุมวันไหนกี่โมงแล้วถ้าประชุมตรงมันจะได้ไม่ชนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ตารางคร่าวๆบางอย่างเป็นปีในขณะที่ก็จะมีคิวแทรกคิวอะไรเงี้ยแล้วก็หลายครั้งมาอยู่เนี่ยก็ได้จัดอีเวนต์ได้อะไรเงี้ยมันก็คือตื่นเต้นก็เลยคิดถึงพี่โสภณนะว่าเพราะพี่โสภณชอบอะไรที่มันเป็น
อือฮึ อือฮึ
routine เนาะ
อืม
ว่าแบบเป็นกิจลักษณะว่าเซตตารางอะไรเงี้ยสำหรับเราผู้ซึ่ง ทำอะไรไม่ได้เลยแต่วันนั้นน่ะฟังคุณเป็กกี้ศรีธัญญา
อืม
แบบนางคือแบบเพิ่งซื้อเหมือนนางซื้อรถ สปอร์ตอะไรสักอย่างนะเราก็ไม่ค่อยรู้จักอะ สไปเดอร์อะไรเนี่ยแล้วก็ซื้อเงินสดแต่ชอบที่ประเด็นนี้ไม่ใช่สำคัญค่ะทุกท่านโอเคก็สำคัญสำหรับท่านเนาะแต่ว่าท่านเป็กกี้แต่ชอบที่คุณเป็กกี้บอกว่าแบบ ทุกวันอ่ะจะต้องรับแบบ3งานและคือถ้าเกิดคิวแทรกกับถ้าไหวไปกรับอะไรเงี้ยคือเขาคิดถึงว่าวัยเกษียณไงแล้วคิดถึงการเลี้ยงดูลูกทีมเขาหรืออะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
เราก็เลยรู้สึกตอนที่พี่โสพลเล่าคิดถึงคุณเป็กกี้ศรีธัญญาซึ่ง จริงไม่ได้เกี่ยวกันกับพี่โสพลเลยนะแต่คิดว่าเอ้ยจะมีคนประเภทหนึ่งอันนี้ท่านต้องดูจริตท่านนะคนประเภทหนึ่งชอบการอยู่ในออฟฟิศ นะคะแล้วก็ทำงาน
อืม
เป็นแบบกิจวัตรประจำวันต้องทำนี้แบบ
เออ ผมชอบ
10 โมงต้องกาแฟในขณะที่บางคน
เออ
คือหรือบางคนเลือกไม่ได้อะอย่างข้าพเจ้าเนี่ยเลือกไม่ได้เนาะ ก็หวือหวาหวือหวารวมทั้งคุณแป๊กกี้แบบวันหนึ่ง3งานแต่3งานชื่อว่าธรรมชาติของงานมันไม่ได้ซ้ำกันไงรายการก็เปลี่ยนอะไร
อืม อะฮะอะฮะ
ก็เลยกลายว่า
ใช่ๆๆ
บางคนเขาคง ความชอบมันคงไม่เหมือนกันแล้วเราเชื่อว่า อาจจะไม่ใช่ตัวเนื้องานซะทีเดียวนะทุกท่านแต่หมายถึงว่าลักษณะ ภายนอกและการกายภาพอะไรบางอย่างของงานแบบบางงานต้องไปออกกองไปอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะส่งผลให้เรา ความชอบคนอะเนาะคือบางคนไม่สามารถที่จะไปแบบ อย่างพอดีเพิ่งส่งนักศึกษาไปถ่ายภาพยนตร์เนี่ยออกกองนางบอกสนุกมากนางไม่เคยเจอแต่เราเชื่อว่าบางคนน่ะรับไม่ได้
อืม
อย่างเขาก็บอกว่าเขาไปเนี่ยวันนึงเขาไปกินข้าวในกองแล้วเขาท้องเสีย
อืม
เพราะนั่นมันจะมีบางคนไม่ชอบเรารู้สึกว่าสำคัญมากเลยเรื่องการทำงานนอกจากอาชีพเนาะแต่ว่าลักษณะเนื้องานหรือการต้องไป
อืม
outing บ้างอะไรมันเหมาะกับจริตคุณหรือเปล่าพี่ว่าไหม
อืมใช่ครับก็คือแล้วแต่จังหวะของงานแล้วแต่คุณ
เหมือนหมอ เนาะ จริง
ลักษณะของตัวเองด้วยแล้วก็ที่จริงแล้วแต่ความชอบของตัวเองด้วยนะบางคนเป็นคน introvert บางคนเป็น extrovert บางคนแบบ อย่างผมเป็นคน introvert มากอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเออก็อยู่ คือแบบผมมีความสุขกับการอยู่ออฟฟิศคนเดียวอะไรเงี้ยคือน้องหมีเข้าใจเปล่าคือมันเป็นความรู้สึกแบบคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่แบบนี้ได้เข้าใจไหม คนแบบ
ไม่ไม่
เออใช่บางคนแบบเออชอบเจอเพื่อนชอบแบบเฮ้ย
ไม่
แบบอยู่บ้าน work from home เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไง work from home นี่คือ hell อะเข้าใจเปล่า work from hell อะไม่ใช่ work from home นะ work from hell เหมือนคล้ายๆกับแบบโอ้โฮแบบไม่ชอบเลยอยากเข้าออฟฟิศเพราะรู้สึกว่าไปออฟฟิศแล้วแบบได้เจอคนนั้นคนนี้ได้คุยกันอะไรเงี้ยเขามีความสุข แต่ของผมแบบผมไม่ชอบผมกลับรู้สึกว่าเวลาเข้าออฟฟิศแล้วงานผมไม่เสร็จ แล้วแบบพองานผมไม่เสร็จผมเครียดผมกดดันผมไม่เอาอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับเออใช่คือนั่นแหละคือคุณต้องหาจริตของตัวเองให้เจอว่าคุณเป็นคนยังไงชอบอะไรและอันไหนที่มัน
อืม
work กับไม่ work ของตัวเองเนาะใช่
มันมีอันหนึ่งทุกท่านแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าเงื่อนไขนี้ได้อะพอพี่โสภณพูดว่าชอบการทำงานคนเดียวใช่ไหม
อืม
เข้าออฟฟิศงานไม่เดิน ตัวเองเป็นเหมือนกันบุคลิกนี้แต่จำเป็นที่ต้องเจอคนอยู่ อ่ะคือก็เลยวิธีแก้ไขแต่ว่าต้องบอกนะคะเคสนี้มัน extreme คือหลายท่านจะทำตามไม่ได้คือ เผอิญว่า ตอนนั้นอ่ะมันเลือกเวลาเข้ากะได้ <laughs> ก็คือ เอาง่ายๆคือเปลี่ยนหนังสือนี่แหละทุกท่านแต่ว่ามันก็คืองานออฟฟิศคืองานเขียน thesis เนาะเขาก็จะมีออฟฟิศให้เนี่ย
อือฮึ
วิธีการเราคือเราก็อยากเจอคนนี่แหละแต่ว่าเราต้องทำงานคนเดียวเหมือนกันกับพี่โสภณ แต่ไม่สามารถทำที่ห้องได้เพราะห้องมันแคบมากอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็เดินทางเข้าออฟฟิศตอน 5-6 โมงหรือทุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2กำลังจะออก
กลับบ้านแล้วอา
แต่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากคือเราก็จะได้คุยเอาข้าวมากินที่ออฟฟิศแบบเมาส์แตกแบบวันนี้ของใครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ
อือฮึ
เสร็จปุ๊บหลังจากที่ทุกคนกลับนะคะเราก็จะล็อกประตูออฟฟิศพอรู้ว่าไม่มีคนเข้าละ
อืม
นะล็อกได้ล็อกเพื่อความปลอดภัยเราแล้วก็จัดการนั่งทำงานคนเดียวในออฟฟิศ แล้วเราก็จะล็อกตัวเองไปจนถึงเช้าแต่นี่ก็อย่างที่บอกก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำแต่ว่ามันน่าจะมีคนทำได้แบบเนี้ย
เฮ้ย
คืออาจจะแบบ
น้องหมีทำให้ผมคิดถึงตัวเองตอนอยู่มหาลัยเว้ย
อ๋อเป็นงี้เหรอ
คือผมทำอย่างงี้ใช่
เอาเหรอ
คือใช่ผมเป็นมนุษย์อย่างงี้เลยแล้วคือแบบตอนนั้นผมเรียนแอนิเมชันเนาะ แล้วก็
อือฮึ
เวลาแบบเวลาเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยครับคืออย่างตอนนั้นน่ะ เครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง render อะไรคอมอะไรเงี้ยครับซึ่ง มันมีจำนวนค่อนข้างที่จำกัดในมหาลัยคือแบบมันต้องคือการ
อืม
render แอนิเมชันสมัยก่อนอะ3มิติอะไรเงี้ย มันใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็คอมมันมีไม่เยอะเท่าไรเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนเด็ก
อืม
จำนวนเด็กนักเรียนที่เรียนอะไรเงี้ยครับมันก็จะแย่งกันใช้ก็จะลงสล็อตกันเนี่ยแหละเหมือนคล้ายๆน้องหมีลงสล็อตการทำงานแต่ว่าก็จะลงสล็อตจองคอมกันไปใช่ไหมส่วนใหญ่อะคือคอมอะจะว่างช่วงกลางคืนช่วงประมาณแบบ4ทุ่ม5ทุ่มจนถึงเช้าอะประมาณเนี้ยแบบเออใช่ไหมผมก็จะแบบ
อืม อืม
เออส่วนใหญ่ผมก็จะแบบเออกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็แบบเอาหมอนเอาผ้าห่ม ไปอยู่นั่นเลย
เออ
ไปอยู่ที่ออฟฟิศที่เขาเรียกว่าไอ้นั่นนะเนาะที่ออฟฟิศของ lab อะไรเงี้ยครับไปที่ lab แล้วก็นั่งทำงานอยู่ที่นั่นเลยอะเออนั่งทำงานระหว่างนั่งทำงานก็แบบอาจจะแบบเจอเพื่อนคนนั้นคนนี้บ้างก็จะมีกลุ่มเล็กๆที่ไปในเวลาเดียวกันนะแต่ว่าก็น้อยๆอะไรเงี้ยครับก็จะเงียบๆบางทีระหว่างที่มัน render เราก็ทำงานอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราก็งีบอะไรเงี้ยครับเออก็ให้คอมมัน render ไปอะไรเงี้ยเออแบบแต่แล้วก็ เป็นความรู้สึกที่ว่า ตอนนั้นน่ะ รู้ตัวเองว่า เฮ้ยกูชอบแบบนี้เว้ยแบบกูชอบแบบอะไรที่มันแบบเออแบบไม่ต้องคนเยอะชอบแบบอยู่อย่างงี้เงียบๆแบบเออเวลาแบบกลายเป็นว่ากลางคืนเป็นเวลาที่ผมสงบสุขมากเออประมาณนั้นเลยอะ
อืม อืมนั่นแหละทุกท่านแต่เราก็ได้ยินมานะพี่สมบูรณ์ว่าหลังๆเนี่ยออฟฟิศหลายแห่งก็คือ
อืม
เปิด
อาใช่
กับให้โอกาสเราเลือก เวลาที่เราทำงานเองคืออาจจะต้องเล่าให้ฟังเพราะว่าสมัยนี้แบบมันหลากหลายมากเนาะเอากรณี
อือๆๆ
ไทยที่เคยเจอก็มีที่หนึ่งแบบ ซึ่งเหมาะกับคนตื่นเช้า สายนิดหน่อยกับสายพอประมาณคือเขาจะให้เลือก
อืม
แบบกลุ่มที่หนึ่งทำงานแบบสมมติเนาะ8:30ถึง 4 โมงเย็นครึ่ง กลุ่มที่สองในที่ทำงานเดียวกันนะคะเริ่มเก้าโมงครึ่งถึง
อืม
5 โมงเย็นครึ่ง
อือๆๆ
แล้วกลุ่มที่สามก็คือ 10 โมงครึ่งถึงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นการ
ใช่ๆ
อะไรก็ไม่รู้แหละแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง ก็มีพวกทำงานเป็นกะเนาะซึ่งอันนี้ก็แบบเลือกได้หรือบางกลุ่มอะเดี๋ยวนี้มันดีขนาดที่ว่า
อืม
คุณเลือกมาเลยก็คือไม่ต้องตอกบัตรขอให้งานเสร็จเนาะ
ใช่
หรืออีกอันก็จะเป็นกลุ่มที่นี่น่าสนใจกลุ่มที่ทำงานซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เนาะซึ่งจะต้องทำงานตามเวลาสหรัฐอเมริกาบ้างอิสราเอลบ้าง
ถูกต้อง
สหราชอาณาจักรบ้างเวลายุโรปอะไรอย่างเงี้ยอย่างกระทรวงบางที่ก็เป็นที่แบบต้องดีลกับประเทศนี้คนนี้นั่งอยู่โต๊ะนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะต้องก็สามารถในเชิงหนึ่งก็แม้กระทั่งเป็นข้าราชการนี่ทุกท่านก็มาทำงานแบบไม่ต้อง
อืม
8:30ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีบางที่
อืม
ให้นะเท่าที่ฟังอย่ามาฟ้องเดียนนะแต่ว่าฟังมาอย่างนั้นเพราะว่าตัวเองต้องอยู่ดึก
<chuckles>
<laughs> อะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าคือผมรู้สึกว่าสมัยเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นกว่าสมัยก่อนเยอะที่แบบไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ความยืดหยุ่นตรงเนี้ยใช้โอกาสตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์กับตัวเองคือบางคน active ตอนเช้าถูกเปล่า
อืม
บางคน active ตอนกลางคืนก็มีเพราะฉะนั้นน่ะหางานที่มันแบบ ที่มันลงตัวกับตัวเองอะว่าเออฉันเป็นคนแบบไหนอย่างเงี้ยครับคืออย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยคนเนี้ยประสบความสำเร็จจะทำอย่าง Tim Cook เหรอตื่นมาตี3แม่งตั้งนั่งตอบอีเมลอะไรเงี้ยคือแบบ มันแล้วแต่คนน่ะน้องหมีคือแบบเราจะไปทำเหมือนกับทุกคนไม่ได้ใช่ไหมแบบเราเห็นหรือไม่ก็เราเห็นคนที่แบบประสบความสำเร็จเขาไปแช่อ่างน้ำแข็งกันอะไรเงี้ยน้องหมี
เออ
เพื่อเออ
ฮิตจังเลยอันเนี้ยหลังๆมาเนี่ย
อา ก็คือแบบถามว่าไม่รู้นะผมรู้สึกว่า scientifically มันก็คงอาจจะมีผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบเลือดไหลเวียนเร็วขึ้นหรือว่าทำให้หัวใจแบบทำงานดีขึ้นอะไรเงี้ยคือผมได้ยินประมาณนี้มาแต่ว่า
อืม
ถามว่า คุณอยากจะทำอย่างนั้นจริงๆไหม ตื่นมาทุกเช้าเพื่อที่จะแบบ ไป แช่ในอ่างน้ำแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้นะคือแบบบางคนก็คงทำหรือว่าบางคนก็คงแบบมีความสุขอย่างนั้นแต่ว่า ถ้ากิจกรรมที่คุณทำหรือว่ากิจวัตรประจำวันที่คุณทำแล้วมันทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ productive ได้นั่นคือสิ่งที่ work แล้วสำหรับคุณอย่าไปตามคนอื่นมาก อันนี้ที่ผมอยากจะแชร์ครับ
แต่มีอีกคอมเมนต์หนึ่งอันนี้เสริมและไม่รู้ว่าจะเป็นเชิงคำถามไหมนะพี่สมพล กิจกรรมแบบเนี้ยที่เราคุยๆว่าเฮ้ยเราชอบจังเลยทำงานตอนกลางคืนบลาบลาบลา ในการเวลาบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับตัวเราเองตลอดไปเนาะเพราะคนมันเปลี่ยนตลอด
ใช่จริงครับ
พี่เป็นไหม
เป็น
อ่า
ใช่ครับก็เป็น
ไหนแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ได้ๆอย่างเมื่อก่อนอะครับผมจะดึกเลยคือแบบผมจะ active ช่วงดึกมากคือแบบกลางคืนเลยนะแบบตี 2ตี 3นี่จะแบบโอ้โฮตาโต <chuckles> แบบทำงานนี่แบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ผมก็เปลี่ยนไปเพราะว่าด้วยความที่พอเรามีลูกเนาะ มันก็เหมือนคล้ายๆกับแบบมันเหมือนต้องมัน force เราอะครับมันเหมือนบังคับเราให้กลับมา ตื่นเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าผมก็ต้องปรับเวลาตามกิจวัตรประจำวันของตัวเองแล้วก็ดูว่าเออกลางคืนไม่ work อะนะเราสามารถที่จะทำเวลาช่วงไหนได้บ้างวะที่มัน work กว่านี้อะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อตื่นเช้าก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยครับคือพอตื่นเช้าเสร็จปุ๊บ work ไหมก็คือเราต้องลองปรับเวลาดูครับอะตี 5เอ๊ะไม่ work เท่าไร6โมง6โมงได้ไหม7โมงอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบต้องดูอะครับว่าเออเรานอน4ทุ่มแล้วเราตื่นตี 5เราไหวหรือเปล่าอย่างน้อยก็7ชั่วโมงเนาะก็ถือว่าเออก็คือปรับไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะหาจุดสมดุลของตัวเองให้เจอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องยึดติดด้วยนะอย่างที่น้องหมีบอกก็จริงมากคือถ้าสมมุติแบบเราเจอ routine แล้วมัน work แล้วมันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง work ตลอดไปคือร่างกายของเรามันก็มันไม่ได้เหมือนเดิมตลอดไปอะน้องหมีถูกไหมบางวันเราอาจจะเจอกิจกรรมเยอะๆแบบไปเที่ยวมาหรือว่าแบบไปออกกำลังกายมาอะไรเงี้ยแล้วก็กลางคืนมานอนแบบเฮ้ยอาจจะนอนไม่หลับเพราะว่าแม่งร่างกายแม่ง active มากก็อาจจะดึกเลยอย่างงี้ก็มีอะไรเงี้ยครับอย่างวันเนี้ยศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยผมก็จะดึกเพราะว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นเช้าผมก็จะไล่งานไปจนดึกเลยแล้วก็นอนดึกๆแล้วก็ตื่นสายๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ แล้ววันอาทิตย์ก็กลับมานอนนั่นใหม่นอนเช้าใหม่ ใช่
นะคะ ลองเอางี้ดีกว่าทุกท่านพูดง่ายๆคือวันนี้แบบมาเมาส์แตกกันนะเนาะของการปรับตัวเรื่องของเวลาเนาะ
Multitasking productivity
ถูกต้องนะคะแต่ก็เชื่อว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่ามีวิธีการแปลกประหลาดกว่านี้มาแชร์ให้หน่อยนะวันนี้ก็แบบ
<chuckles> อืม ใช่
มาพูดเรื่องPomodoro ซึ่งแบบหลายคนก็คุ้นชินแล้วเนาะแต่ว่าพี่โสพลก็จะแอดขึ้นมาหน่อยว่าเอ้ยผม25 5 4รอบใช่ไหมแล้วก็พักครึ่งชั่วโมงนะคะซึ่ง
ใช่ครับ อือฮึ
พอฟังรอบของพี่โสพลแล้วก็รู้สึกว่ามันก็พอดีเลยครึ่งเช้าครึ่งบ่ายเป็นลักษณะ
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่มันจะเป็น4 session พอดี2 session เช้า2 session บ่ายซึ่ง flow มันจะสำหรับผมนะ flow มันจะดีมากก็คือแบบพยายามทำงานที่แบบกูไม่อยากทำเลยอะไรเงี้ยประชุมมาอะไรเงี้ยคือตอนเช้าๆเนี่ยมาเลยมาอัดให้เต็มที่เดี๋ยวตอนบ่ายมาโอเคเคลียร์แล้วก็
อืม
ทำอะไรที่เราอยากทำได้อะไรประมาณนี้
นะคะ
อือฮึ
เอาละค่ะเหมือนวันนี้เหมือนรายการ Office 0.4 ของพี่หนอมแท็กบักหนอม <laughs> โอเค
<laughs> ต้องชวนพี่หนอมมาคุยกับเราบ้างนะ
จริงคิดถึงจริงแบบ
ใช่ไหม เออ
ไม่ได้ฟังติดตามเพจพี่หนอมเนาะนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่ได้เหมือนฟังรายการพี่หนอมมานานคือไม่ได้ฟังเสียงพี่หนอมมานานละแล้วก็เรื่องภาษีเนี่ยจะฟังต่อเมื่อมีอะไรที่รู้สึกว่า
อือฮึ อืม
เฮ้ยเรื่องนี้ยังไงแล้วก็เข้าไปฟังใน YouTube ของพี่หนอมอะแต่ว่าก็คิดถึงนะหลายคน
อืม เหมือน ของผมก็จะเจอหนอมปีละครั้งอะไรเงี้ยครับช่วงแบบ <chuckles> ช่วง <chuckles> ช่วงมีนากุมภามีนาก็จะฟังหนอมครั้งหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าเออแต่ว่าคือมันเป็นประเด็นที่คนควรสนใจแหละภาษีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบเข้าไปดูกันบ่อยๆเนาะ
เออ
ที่จริงเราต้องชวนพี่หนอมมาคุยเรื่องออฟฟิศการทำงานของเขาด้วยนะ เขาแบบ
จริง
ใช่เป็นคนที่ทำงานเก่งมากแล้วก็บริหารเวลาเก่งด้วยนะคือตอนนี้ก็เป็น พิธีกรให้รายการ Million Mindset ของ All Money ด้วย
เอาเหรอคะอ๋อ
อืมใช่ใช่ครับ
เอ๊ะเขาเป็นฟรีแลนเซอร์เครือเดียวกับพี่โสพลนี่ใช่ไหมพี่หนอม
ก็ดี ใช่ครับคือใช่ๆก็คือเขาเมื่อก่อนเขาเป็นกูรูของ All Money นี่แหละแต่ว่าเขาตอนนี้ก็ยังเป็นนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาจะเป็น Freelance ไปเสียมากกว่าอืมใช่ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยววันหลังเราแบบมาแชร์กันทุกท่านก็มีคอมเมนต์อะไรบอกได้เลยเพราะตอนนี้พี่โสพลแบบเจอคนมากหน้าหลายตาเนอะเผื่อแบบว่า เอามาแบบเมาส์แตกกันอะไรเงี้ยนะ
ได้ครับ
ท่านแขกของเรานะคะ
มา อือฮึ
โอเคสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเมาส์กับเรานะก็ท่านก็ติดแฮชแท็กนะคะStartYup มาก็ได้แล้วก็มาหรือ
ได้
YouTube เนี่ยเราก็อ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะจุ๊บๆโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ฟังเราเมาจนจบรายการแล้วก็แหมน้ำตาจะไหลนะเราต้องจากกันซะแล้วนะคะก็พี่โสพลและน้องหมีต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
จ้ะ สวัสดีครับ